GNR Match แผ่นซาวน่าหินอัญมณี 7 ชนิด ช่วยในการคลายกล้ามเนื้อและรู้สึกผ่อนคลาย สามารถปูได้ทุกที่ไม่ว่าจะเป็นเตียง พื้น หรือว่าเก้าอี้นั่ง ช่วยคุณสามารถอัปเกรดโซฟาเดิมให้มีค่า น่านั่ง น่านอน แค่วาง พกพาสะดวกใช้งานง่าย เพียงแค่เสียบปลั๊กและปรับอุณหภูมิ เท่านี้ คุณก็จะสามารถผ่อนคลายได้ทุกที่ทุกเวลา
เราอยู่กับเจ้าของสินค้าแล้วนะคะ นั่นก็คือคุณฝนยุวรินทร์อัศวกิติโรจน์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณฝนครับวันนี้คุณฝนเอาสินค้าอะไรมาให้เราดูกันบ้างครับ
ก็ตัวนี้จะเป็นตัวแผ่นซาวน่าหินนะคะ เป็นหินอัญมณี
ครับ
7 ชนิดค่ะ
ทำไมถึงต้องใช้ชื่อว่าหินอัญมณี7ชนิดครับคุณฝน
แผ่นซาวน่าหินเนี่ยตัวนี้ก็คือเป็นอุปกรณ์ความร้อนลึกนะคะเป็นระบบไฟอินฟราเรดนะคะแล้วก็ top ข้างหน้าเนี่ยเราจะ top ด้วยหินอัญมณีแท้นะคะ7 ชนิดนะคะจาก
ครับ
7 ประเทศค่ะ
อ๋อมาจาก7ประเทศเลย
ใช่
แล้วในหินอัญมณีนี้ประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะคุณ
ค่ะตัวหินอัญมณีตัวนี้จะมี amethyst นะคะ
Amethyst นะคะ
เริ่มจากสีม่วงใช่ไหมครับสีม่วง amethyst
ใช่สีม่วงใช่ค่ะแล้วก็จะมี lapis lazuli
ลาพีสลาชูลี่ใน
ครับ
ใช่
สีน้ำเงินนะคะ
ในสีน้ำเงินจะมีประกายทองอยู่ข้างในนะคะตัวนี้แล้วก็จะมี turquoise
ครับ
นะคะ
Turquoise นะ
turquoise
turquoise แล้วก็จะมี
คะ
green aventurine นะคะ
ครับ
Green Aventurine
green aventurine
สินค้าวัน
ค่ะ
ค่ะ
นี้เนี่ยไม่ง่ายเลยนะเออไม่ง่าย
จะเป็นตัวแทนของสีเขียว นะคะตัวนี้แล้ว
อืม
อืม
ก็อันนี้จะเป็นตัว yellow agate นะคะแล้ว ก็
Yellow Agate
อืม
มีตัว orange agate แล้วก็
อืม
red jasper ค่ะ
คุณฝนเนี่ยได้ทำสินค้าชิ้นนี้ขึ้นมาเนี่ยมี inspiration มาจากอะไรคะ
ต้องบอกว่ามี inspiration มาจากอาชีพนะคะคือตัวผลเองเนี่ยทำร้านสปามา 15 ปีนะคะแล้วก็เป็นคนชอบคิดค้นชอบ create ออกแบบทรีทเมนต์ให้กับลูกค้าเราก็เลยรู้สึกว่าความร้อนเนี่ยมันช่วยให้ลูกค้าคลายกล้ามเนื้อได้จริงๆนะคะเวลาที่นอนนวดไปด้วยแล้วก็มีความร้อนไปด้วยแล้วก็โดยส่วนตัวเนี่ยจะชอบหินเป็นคนสะสมหินแล้วก็ศึกษาเรื่องของหินเรื่องของพลังงานนะคะเราก็เลยเอาสองสิ่งนี้มาควบรวมเข้าด้วยกัน
พูดถึงสินค้ากันไปแล้วนะครับคุณฝนครับ ตัวแผ่นเนี่ยถามราคาหน่อยว่าราคาเท่าไหร่ครับ